นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัจจโย จามนาโปสกุณสัสสะโท ปาปัตขโหทุสุปินังอากันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัจจโย จามนาโปสกุณสัสสะโท ปาปัตขโหทุสุปินังอากันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัจจโย จามนาโปสกุณสัสสะโท ปาปัตขโหทุสุปินังอากันตัง สังขานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัจจโย จามนาโปสกุณสัสสะโท ปาปัตขโหทุสุปินังอากันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัจจโย จามนาโปสกุณสัสสะโท ปาปัตขโหทุสุปินังอากันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัจจโย จามนาโปสกุณสัสสะโท ปาปัตขโหทุสุปินังอากันตัง สังขานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัจจโย จามนาโปสกุณสัสสะโท ปาปัตขโหทุสุปินังอากันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัจจโย จามนาโปสกุณสัสสะโท ปาปัตขโหทุสุปินังอากันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัจจโย จามนาโปสกุณสัสสะโท ปาปัตขโหทุสุปินังอากันตัง สังขานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัจจโย จามนาโปสกุณสัสสะโท ปาปัตขโหทุสุปินังอากันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัจจโย จามนาโปสกุณสัสสะโท ปาปัตขโหทุสุปินังอากันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัจจโย จามนาโปสกุณสัสสะโท ปาปัตขโหทุสุปินังอากันตัง สังขานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัจจโย จามนาโปสกุณสัสสะโท ปาปัตขโหทุสุปินังอากันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัจจโย จามนาโปสกุณสัสสะโท ปาปัตขโหทุสุปินังอากันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัจจโย จามนาโปสกุณสัสสะโท ปาปัตขโหทุสุปินังอากันตัง สังขานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัจจโย จามนาโปสกุณสัสสะโท ปาปัตขโหทุสุปินังอากันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัจจโย จามนาโปสกุณสัสสะโท ปาปัตขโหทุสุปินังอากันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัจจโย จามนาโปสกุณสัสสะโท ปาปัตขโหทุสุปินังอากันตัง สังขานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัจจโย จามนาโปสกุณสัสสะโท ปาปัตขโหทุสุปินังอากันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัจจโย จามนาโปสกุณสัสสะโท ปาปัตขโหทุสุปินังอากันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัจจโย จามนาโปสกุณสัสสะโท ปาปัตขโหทุสุปินังอากันตัง สังขานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัจจโย จามนาโปสกุณสัสสะโท ปาปัตขโหทุสุปินังอากันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัจจโย จามนาโปสกุณสัสสะโท ปาปัตขโหทุสุปินังอากันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัจจโย จามนาโปสกุณสัสสัทโท ปาปัตขโหทุสุปินังอากันตัง สังขานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัจจโย จามนาโปสกุณสัสสัทโท ปาปัตขโหทุสุปินังอากันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัจจโย จามนาโปสกุณสัสสัทโท ปาปัตขโหทุสุปินังอากันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัจจโย จามนาโปสกุณสัสสัทโท ปาปัตขโหทุสุปินังอากันตัง สังขานุภาเวนะวินาสเมนตุ